ก็มีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับโอ้โหนูนี่มาดูเอเก้นะครับมั่นใจว่าเชลซีดีพอจะแย่งแชมป์ในฤดูกาลนี้นะไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนรายการไหนก็มาเลยก็มาดีครับนะฮะล่าสุดทางโนนี่มาดูเอเก้ครับปีกดาวรุ่งของเชลซีเชื่อมั่นว่าศักยภาพของขุมกำลังที่เชลซีมีจะสามารถต่อกรแย่งแชมป์แย่งชิงถ้วยรางวัลกับทีมอื่นได้นะครับ มาดูเอเก้เป็นหนึ่งในผู้เล่นอายุน้อยที่เชลซีดึงเข้ามาเสริมทีมนะครับโดยปัจจุบันมาริซิโอ โปเชติโนที่เป็นกุนซืออยู่แต่เชลซีออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่จากการชนะหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมทำให้รั้งอันดับสิบสองของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ล่าสุดครับมาดูเอเก้ให้สัมภาษณ์กับ เชลซี ดอท คอม เขาบอกว่าเออคุณรู้ดีในเรื่องพิมพ์เขียวของสโมสรหากว่าพวกเขาดึงคุณมาร่วมทีมมาร่วมโปรเจกต์อะไรต่างๆนั่นคือการบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสามารถของคุณถือว่าดีมากที่ได้รู้เรื่องนี้อยู่ในใจนะแต่มันไม่ใช่ของการดึงตัวผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เข้ามาเพียงอย่างเดียวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างทีมที่จะคว้าชัยชนะและนั่นคือก้าวถัดไปที่พวกเราต้องทำในฤดูกาลนี้ ถ้วยรางวัลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเชลซีและนั่นคือทิศทางที่เราต้องมุ่งไปอย่างแน่นอนหากคุณลองมองดูขุมกำลังที่เรามีรวมถึงเรื่องของขนาดทีมเราก็คงจะทำให้ตัวเองต้องเสียประโยชน์หากคิดว่าไม่สามารถแย่งแชมป์กับทีมอื่นได้โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โนนี่มาดูเอเก้ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเชลซีมั่นใจในระดับหนึ่งนะแย่งแชมป์ในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนถ้าดูจากขุมกำลังแล้วก็คุณภาพที่เรามีแล้วเนี่ยเราสามารถสู้ต่อกรกับทีมอื่นได้อย่างแน่นอนนะครับโนนี่มาดูเอเก้ก็ลั่นไว้เลยทุกคนครับมีความคิดเห็นเหมือนกับโนนี่มาดูเอเก้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม